รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารัก Davinci เกมถอดรหัสมาแล้วนะครับซึ่งวันนี้เรายังอยู่กับแชมป์คนนี้ครับคุณชายพัฒน์ที่กำลังสู้กันอย่างสนุกกับคุณทรงแต่ว่าสถานการณ์ของแชมป์นั้นเสียเปรียบอยู่เล็กน้อยครับเอาเป็นว่าไปสนุกกับคู่นี้กันต่อได้เลยครับ
พี่ชัยพัฒน์ เขาเอาไปอีกแล้ว
สเต็ปเดิม
สองพัน
สองพันก่อนดูเชิงพี่เขาก่อนเดี๋ยว
สองพันก่อนดูเชิงก่อนอ้าวมา สี่พันตรงกลาง กับรหัสภาพต่อไปนี้ครับจากหลินจือมิน ที่มี สามพยางค์ สามพยางค์นะครับ รหัสภาพมาครับ พี่โยกดแล้วเรียบร้อย ตายละ เสร็จทีมสตีลหรือเปล่า ผมเพิ่งคุยกับมันวางโทรศัพท์ไปเมื่อสักครู่นี้เองเนี่ย พี่โยตอบว่า
เกลือจิ้มเกลือครับ
ใช่เพราะนี่คือนายกิติชื่อวงกูลหรือที่ใครรู้จักเขาในนามของวอกแต่ชื่อเล่นของเขาคือเกลือ จิ้ม เกลือ รับไปอีก สองพัน พี่โยไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าพันครับ
ฮะ
ห้าพัน
ห้าพันละ
ห้าพันครับ
ถูก steal ไปอีกแล้วตอนนี้นะครับผมคุณถูก steal ไปแล้วถึง แปดพัน บาท นะครับทั้งกองนะฮะมีอยู่ หมื่นสองพัน แปดพัน อยู่พี่ทรง พี่ชายแชมป์ของเรามี สี่พัน อีก สองพัน มานะครับอัตโนมัติเป็น สี่พัน ตรงกลาง พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
รหัสภาพต่อไปจากหลินจือมินนะครับมีสองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ เปียวกดแต่พี่สงก็กดตอบว่า
กาฝาก
กา ฝาก ถูกต้องครับ เป็นช่องที่เราไปฝากกระเป๋าแล้วก็มีกากบาททับก็เลยกลายเป็นกาฝากกลับมาเป็น หนึ่งหมื่น ต่อ สองพัน ครับ แม่สตีลหลายคนนะที่กดแล้วแบบว่าน่าจะได้เกือบจะได้แต่สุดท้ายจบด้วยการเท้าคางนะครับผม พี่ชัยพัฒน์ครับแชมป์ของเราคุณมี สองพัน เขามีหมื่นหนึ่งผมแล้วแต่คุณคุณจะ
โดดโดด
สู้เท่าไหร่ไม่ว่ากัน
หมดเลย หมดเลย หมดเลยหมดเลย
สองพันไปเลยครับ
ฮะ
สองพัน
สองพันนะฮะ
สองพัน
หมดหน้าตักมา รหัสภาพ จากลินจิมินมี สามพยางค์ สี่พัน ตรงกลางคือ สี่พัน สุดท้ายของ พี่ชัยพัฒน์รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ครับ เปียวกดแล้วนะครับ ได้ไหม ตอบว่า ตอบครับ
มโนรุน
ฮะ
มโนรุน
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับผม เหลืออีกหนึ่งวิครับพี่สง ไม่ใช้
โอ้โหโอ้โหดีดดีดดีด
กว่าจะถึงเหมือนเด็กเพิ่งตื่นนอนเลยในที่สุดอ้าวเปียวตอบว่า
มโนภาพ
โอ้ภาพ
มันตรงชัดเจนเลยพี่มโนภาพถูก
ไม่เอาลา
ก็ใช่ไงเมาลาเห็นอยู่
ต้องครับผม บวกไปอีก สองพัน เปียวเป็นเท่าไหร่
หมื่นสี่เองครับ
หมื่นสี่เองครับ หมื่นสี่น่าเสียดายมากมโนภาพภาพแรกคือการอ่าเขาเรียกการแสดงมโนรานะของทางใต้แต่ภาพที่สองบอกแล้วไม่เอาราที่ขึ้นอยู่บนขนมปังก็เป็นเหลือมโนเฉยๆและภาพสุดท้ายคือ
มโนรา ไม่เอา
ภาพวาดเลยพี่ เมื่อกี้พี่ลึกไปเป็นมโนรูนเป็นบอลลูนหรืออะไรไม่ได้มโนภาพพี่มันง่ายมันจะมันต้องคิดให้มัน simple กว่านั้นนะแต่ว่าสุดท้าย
บอลลูน มันง่ายเกินไป
ยังไงพี่ชัยพัฒน์ก็ยังได้กลับบ้านแบบว่า happy นะเพราะว่ามีเงินเก็บอยู่ถึง สองหมื่นห้าพัน ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ชัยพัฒน์และพี่ทรงครับแชมป์คนใหม่กับเงินเก็บ แปดพัน ครับ น่าเสียดายที่ไปต่อไม่ได้แต่ต้องบอกเลยว่าสองสมัยของพี่ มันสมศักดิ์ศรีโคตรๆ
สุดยอดครับ
สองหมื่นห้าพัน อ้าวแพ้เกมแพ้ได้แต่หลินจือมินไม่มีวันให้คุณแพ้สุขภาพอย่างแน่นอนครับผมเชิญครับ
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนอีกแล้วพี่อุ๊ด แชมป์ละสองสมัยเปลี่ยนอีกแล้วเราได้แชมป์ใหม่
เห็นการตอบน่ากลัวไหมพี่สง สู้เขาได้ไหม เหมือนลูกเป็ดกลัวแมวนะแกเนี่ย อาจจะกลัวอยู่ปะแรนดอม
แหมคุณอู๊ดเล่นส่งคุณอายมาแบบนี้กะจะไม่ให้แชมป์ได้ยืนนานๆเลยใช่ไหมเลยครับเนี่ยเพราะเธอคนนี้เป็นอีกคนครับที่ steal ได้เร็วมากๆแต่ช่วงหน้าต้องมาลุ้นกันครับว่าเมื่อเธอมายืนอยู่ตรงแท่นแข่งขันแล้วยังจะเก่งกาจเหมือนเดิมหรือไม่เดี๋ยวกลับมาชมกันครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน ก๊อกน้ำซันว่า สถานีบริการน้ำมันพีที
และแล้วเธอก็มา น่ากลัวมากๆสำหรับแชมป์ น่ากลัวมากคนนี้
พอได้ครับ
กดตลอดแต่ไม่ถึงสักที เธอกดตลอดจริงๆ เจ็ดพัน แล้ว
ค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเรียนอยู่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
หนักไหมการเรียนพยาบาล
ก็ได้อยู่ค่ะ
พี่ทรงครับ
ครับ
คุณพร้อมที่จะรับมือหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
พร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
เริ่มครับ ใส่ไปก่อนเลยคนละหมื่น และ สี่พัน ตรงกลาง เริ่มที่สามพยางค์กับรหัสภาพนี้จากหลินจิมิน สามพยางค์ครับ มาครับ มีใครกดไหมทีมสตีล พี่โยกดแล้วนะครับพี่โยกดแล้ว ได้ไหม พี่โยครับผม
โลกส่วนตัวครับ
โลกส่วนตัวมันมายังไงมันมาได้ถูกต้องครับผม ภาพแรก ภาพของพี่เอิร์ธนะครับผมแปลเป็นไทยคือโลกนั่นเอง ภาพที่สองเอาแค่ส่วนเหมือนเดิมนะครับผมและภาพสุดท้ายก็คือภาพของลำตัวเหลือ แปดพัน ลงกันอีกคนละ สองพัน มา สี่พัน ตรงกลางกับรหัสภาพต่อไปนี้จากลินจิมินที่มีสามพยางค์ รหัสภาพจากลินจิมินมาครับผม ว่องไวมากพี่มดกดเรียบร้อย เหลือเวลาสิบห้าวินาทียังเป็นของเราอยู่นะครับข้างด้านหน้า เหลือสิบแล้ว พี่สงครับ
อัศจรรย์ครับ
ถูกต้องครับผม ภาพแรกเป็นภาพของการกด record หรือกดอัดเสียงนะครับผมภาพที่สองนี่ได้ถึงสองพยางค์ทีเดียวทั้งสะ
สะ จัน
และดวงจันทร์ กลายเป็น
อัศ
อัศจรรย์จากอัศจรรย์ อัศจรรย์ กลับมาที่ หนึ่งหมื่น ต่อ หกพัน ครับ เอาละแชมป์เขากลับมาเท่าทุนและอายเราเหลืออยู่ หกพัน สู้เท่าไหร่คะ
สองพันค่ะ
สี่พัน ตรงกลาง กับ รหัสภาพจากลินจามิน ต่อไปนี้ สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ พี่โยกดอีกแล้วแต่อายก็กดเหมือนกันตอบว่า
อสงไขยค่ะ
อสงไขยถูกต้องครับผม ตรงตัวนะครับภาพแรกวงไว้ให้เลยนะฮะสระอะ ภาพสองพระสงฆ์นะครับภาพสุดท้ายคือการไขกุญแจ อสงไขยเสมอกันที่ แปดพัน ครับ แปลว่าไม่จบ ไม่สิ้นสักที เพราะฉะนั้น สู้หมดตัวนะครับผม <laughs> พี่สงเรามี แปดพัน เสมอกับเขาไม่มีอะไรต้องกลัวไม่มีอะไรต้องเสีย สามพัน
สามพันครับ
มา หกพัน ตรงกลาง
พี่ทรงจงเจริญ
นี่แล้วไปเบส หกพัน กับไอ หกพัน นะเนี่ยฉายาเขาเนี่ย หกพัน ทีไรไม่เขากับคุณเบลก็ฟาดเรียบอยู่ หกพัน ตรงกลาง วัดกันไปเลยเงินมันเยอะ หนึ่งพยางค์ กับรหัสภาพต่อไปนี้จากลินจิมินรหัสภาพมาครับ พยางค์เดียวครับผม พี่โยกด เอาสิ พี่ตอบว่า
พรมครับ
พรม ถูกครับ ภาพแรกคือรถ ภาษาอังกฤษเรียกว่า car ภาพที่สองคือสัตว์หลากหลายชนิดที่ดูแล้วคือล้วนแต่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เขาเรียกว่าเพชร car ถ้าเกิดใส่เพชรเข้าไปเสียงจะตกทันทีเป็น carpet แปลว่าพรม สุดยอดครับ พี่สงหนึ่งหมื่นแล้ว เริ่มกันใหม่ที่ ห้าพัน เสมอกันตอนนี้และต้องเริ่มใหม่จริงๆเพราะต้องลงอัตโนมัติ คนละ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง เรามาดูกันว่ามันจะน้อยมากๆหรือมันจะยาวมากๆกันดีกว่า กลางๆคงไม่น่าจะมี สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ
ถึงแม้ว่าเงินในกระดานตอนนี้จะเหลือแค่ครึ่งเดียวแต่ก็ต้องพยายามสู้กันต่อไปครับตอนนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกับคู่นี้กันต่อครับ สนับสนุนโดยโอวันติน คอลลาเจนไตรเปปไทด์ เอช เอ ซี พี ตราโดนัทคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สมาร์ทโฟนหัวเว่ย พี สิบ และ พี สิบ Plus
สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ สามพยางค์นะครับ สีซีเปีย โอ้โห ภาพแรกเป็นภาพของการสีไวโอลินภาพที่สองคือน้องซีนะครับที่เก่งเรื่องไซเบอร์มากๆภาพที่สาม น้องปอน้องชายนะครับน้องปอทฤษฎี กับสระเอีย ปอเอียเปีย สี ซีเปีย Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ คนละ สองพัน ตรงกลางเป็น สี่พัน เท่ากับเหลือคนละ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน เท่ากันทั้งคู่เนี่ยยังไงก็มีเงินเก็บและแถมอาจจะได้ของแถมอีกเพราะเราจะแจกของแล้ว และแน่นอนที่สุดครับผมช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอยากให้ทุกคนนะครับผมได้พักจากความเหน็ดเหนื่อยจากการเรียน การทำงานกับ Gift Voucher ที่พักมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทสำหรับ สองท่าน สามวัน สองคืนเที่ยวนี้เราให้คุณไปที่ The Crown Plaza ภูเก็ตพันวาบีชขอแค่ให้คุณถอดรหัสภาพของเราให้ได้ สามพยางค์ กับรหัสภาพจากลินจามิน ตอบครับ
จุดด่างดำครับ
จุดด่างดำ ไปเลย พาใครไปครับเนี่ย
ภรรยาครับ
สุดยอดขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกคนที่รักและศรัทธา
ภรรยา
และกลัวเมียด้วยซ้ำ ผม
กลัวไหมครับ
ชื่นชม
เกรงใจครับ
เกรงใจ
เฮ้ยเคารพเคารพ
เหมือนกัน เคารพอะตบมือ
เคารพ อ้าวได้แล้วนะครับผมไปแน่นอนนะครับผม The Crown Plaza ภูเก็ตพันวาบีช เห็นแล้วว่าจุดนะครับภาพแรกนะฮะภาพที่สองอาตุกนะฮะดวงตากำลังด่าดอไม่เอกสระอา
งองู
เติมงองูเข้าไปด่าง และภาพสุดท้าย
ดำครับมืด
เออสีดำจุดด่างดำทำให้พี่ทรง ได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวกลับไปเลยไหมพี่
ก็ได้ครับ
เอาละเรามาว่ากันที่เกมต่อไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เป็นไรน้องอายแต่เรายังสามารถทำอะไรได้เยอะกับ เงิน สี่พัน ที่อยู่ตรงกลางนี้ ภาษีเท่ากันตอนนี้เหลือคนละพัน ใครดีใครได้ใครไวกับรหัสภาพจากลินจิมิน สองพยางค์ มาครับ ส่งครับผม
กล้ำกลืนครับ
กล้ำกลืนถูกต้องครับ
กลืน
โอ้ย อันนี้ก็ยากนิดหนึ่งนะผู้ชายอาจจะดูได้ไวกว่าว่าภาพที่สองคือการล้ำ หน้า มันเลยบวกกอไก่เข้าไปที่อยู่ข้างหน้าเป็นเป็นกล้ำและภาพที่สองเป็น การ์ตูนกำลังกลืนเป็นกล้ำ กลืน ไม่รู้กลืนยังไงแต่น่าจะกลืนคล่องอยู่เพราะกลับกลายเป็น ห้าพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับผม แต่คนที่กลืนไม่ค่อยลงตอนนี้น่าจะเป็นน้องอาย อาย เราเหลือ หนึ่งพัน สุดท้ายเรายอมแพ้ไหม
ลองดูค่ะ
เราสู้ไหม
สู้ค่ะ
ลงไป หนึ่งพัน บวกกันเป็น สองพัน ตรงกลาง อย่าคิดถึงเรื่องเม็ดเงินเลยครับสำหรับแมตช์นี้เอาว่าใครอยู่ใครไปดีกว่า และถ้าพี่สงปิดจ็อบ ก็เก็บได้หก บวกของเดิมไปนะฮะของเดิมแปดแล้วก็บวกไปอีกหก ไปครับ สองพัน ตรงกลางโฟกัสนะครับมือที่โพเดียมตาที่จอ รหัสภาพต่อไปนี้จะตัดสินเลยหรือเปล่า มีสองพยางค์ รหัสภาพจากหลินจมินมาครับ
ถ้ารหัสภาพชุดนี้คุณอายยังไม่ทันแชมป์อีกแล้วก็อย่างน้อยก็มีเงินเก็บกลับบ้านไปครับแต่พรุ่งนี้ต้องมาลุ้นกันครับว่าแชมป์จะปิดเกมเพื่อสะสมแชมป์ไปได้อีกสมัยหรือไม่กลับมาพบกันห้าโมงเย็นเวลาเดิมห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอเปี๊ยะก็อยู่ที่ปั๊มพีทีเหมือนเดิมค่ะ เราจะมาตามหาผู้โชคดีได้เติมน้ำมันฟรีๆกัน ไปดูกันเลย โอ้โห สวัสดีค่ะ จากรายการ Davinci เกมถอดรหัสนะคะ ตั้งใจเติมน้ำมันอะไรเท่าไหร่คะ
แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง
เท่าไหร่คะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยอยากเติมน้ำมันฟรีๆไหมคะ
อยากค่ะ
งั้นมาเล่นเกมกับเราตรงนี้เลยค่ะ ภาพนี้นะคะมีอยู่สามพยางค์ค่ะ มีเวลาอยู่ ยี่สิบ วินาทีพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ นี่นี่เป็นเป็นเป็นพืชชนิดหนึ่งค่ะ
แคอะไร
ดอกแคอ่ะดอกแคถูกต้องค่ะแค
ดอกแค แคทุ่งดา
แคทุ่งดายังไม่ใช่ค่ะแต่ใกล้แล้วใกล้แล้วมากเลย
แค
แค
แคเขา
แคเขาโอ้ยไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้ดาถูกแล้ว
แคเขา ไม่ใช่แค
แต่ตรงกลางเนี่ย นอกจากทุ่งอะคำหนึ่งนะเขาเรียกอะไรคะ เอาไว้ปลูกแค
แคนาดา
แคนาดาถูกต้องค่ะ สุดยอดเลยอะเราโดนฟรีๆไปเลยค่ะ สามร้อย บาท ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะ เจอกันที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศค่ะ บ๊ายบาย แคนาดา แคนาดา